Are you ready?
Ready. Let's go.
ถ้าพูดถึงนักแสดงชายชาวอเมริกันนะคะ เขาวัย สามสิบ ปีค่ะ เขาเนี่ยเป็นนักแสดงนำนะคะในเรื่อง The Flash ค่ะ ชื่อของเขาก็คือ Ezra Matthew Miller ค่ะ หรือว่าเราเรียกกันสั้นๆ Ezra Miller นะคะ เขาเนี่ยถือว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความเร็วเหนือแสงนะคะ หรือว่าซูเปอร์ฮีโร่สายลมกรดค่ะ เขาปรากฏตัวในหนังซูเปอร์ฮีโร่ของจักรวาล ดี ซี มาแล้วหลายเรื่องค่ะ รวมถึงบทบาท เครเดน เบบอร์ในหนังแฟรนไชส์ Fantastic Beasts มาแล้วนะคะ แม้จะเต็มไปด้วยความสามารถค่ะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาขยันหาเรื่องใส่ตัวนะคะ ไม่เว้นวันต่อวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการข่มขู่ค่ะ การทำร้ายร่างกายนะคะ การอาละวาดในที่สาธารณะค่ะ รวมไปถึงประเด็นล่าสุดนะคะ เรื่องการล่อลวงเด็กสาววัย สิบแปด ปีค่ะ โดยทางค่ายเนี่ยมีมติค่ะว่าจะยุติบทบาทของ Ezra Miller ในทุกโปรเจกต์นะคะ ของหนังจากฝั่ง ดี ซี แล้วก็ฝั่ง Warner Brothers เลยค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นนะคะ การฉายภาพยนตร์เรื่อง The Flash ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ พูดถึงหนัง The Flash นะคะ กำลังฉายในบ้านเราค่ะ แอดมินว่าเรามาคุยเรื่องนี้เพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่านะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก cbr.com ค่ะ อ้างอิงจากข้อความทวิตนะคะของหลุยส์ เฟอร์นันโดค่ะ หลังจากรายได้ของ The Flash นะคะ ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยตกลงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อาจทำให้ Warner Brothers นะคะ ขาดทุนไปเกือบ สองร้อย ล้านเหรียญค่ะ แม้ว่ารายได้ของ The Flash ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะทำรายได้พ้นหลักของ สองร้อย ล้านเหรียญไปแล้วก็ตามนะคะ แต่หนังเนี่ยก็ใช้ทุนสร้างไปมหาศาลค่ะ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญค่ะ แล้วยังมีงบด้านการตลาดอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะคะ สถานะของ The Flash นะคะ นั่นจึงเรียกว่าหายนะทางการเงินเลยนะคะ เป็นของ Warner Brothers เลยค่ะ เลวร้ายที่สุดนะคะ นับตั้งแต่ Justice League นะคะ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ การที่ Warner Brothers นะคะ เลือกปล่อย The Flash ออกฉายทางโรงภาพยนตร์ค่ะ นับว่าเป็นการทำการตลาดที่ผิดพลาดนะคะ เพราะถ้าเลือกนำ The Flash นะคะ ไปสตรีมมิ่งทาง Max นะคะ Warner Brothers เนี่ยจะสูญเสียน้อยกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะ Max ก็คือช่อง เอช บี โอ Max เก่านะคะ แต่เขาเปลี่ยนชื่อค่ะ เพราะ Max เนี่ยเขาควบนะคะ รวมระหว่างตัวของ เอช บี โอ Max นะคะ กับ Discovery ค่ะ จึงชื่อใหม่ว่า Max ค่ะ The Flash นะคะ เริ่มสอบเข้าลางของความหายนะมาตั้งแต่ช่วงเปิดตัวในวีคแรกแล้วค่ะ เพราะคาดการณ์กันไว้ว่าหนังเนี่ยน่าจะทำเงินประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านเหรียญนะคะ แต่แล้ววงการก็ต้องอึ้งไปตามๆกันค่ะ สตันไปเลยนะคะ เพราะว่าหนังทำไปแค่ ห้าสิบห้า ล้านเหรียญเท่านั้นค่ะ ผู้คนในวงการเนี่ยจึงพยายามนะคะ วิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริงค่ะ ว่าเพราะเหตุใดนะคะ The Flash เนี่ยจึงทำรายได้น้อยเกินกว่าคาดนะคะ สาเหตุแรกนะคะที่ The Flash นะคะมีปัญหามานะคะตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างค่ะ Ezra Miller นะคะนักแสดงนำเนี่ยเขาก่อคดีความเป็นข่าวฉาวโฉ่มาอย่างต่อเนื่องค่ะ แฟนๆ ดี ซี เองเนี่ยก็เสนอให้ทาง ดี ซี นะคะเปลี่ยนตัวนักแสดงดีกว่านะคะเพื่อกอบกู้อนาคตของหนังไว้นะคะ แต่ Warner Brothers Discovery เนี่ยเขาก็ประกาศค่ะจะยืนเคียงข้าง Miller ต่อไปค่ะและจะทำให้ความช่วยเหลือของเขาเนี่ย ยังคงอยู่นะคะ เขาเนี่ยจะดูแลปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตของเขาด้วยนะคะ หมายถึงทาง Warner Brothers Discovery นะคะ เขาเนี่ยจะดูแลปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตของมิลเลอร์นะคะ ส่วนแอนดี้แล้วก็บาบาร่ามุชิเอนตินะคะ ผู้กำกับแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างก็ประกาศอีกว่าการเปลี่ยนตัวนักแสดงแทน Ezra Miller น่ะไม่อยู่ในโปรแกรมของเขาเลยนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งค่ะมาจากบรรดานักวิจารณ์นะคะที่พุ่งเป้าไปที่คุณภาพของหนัง ซี จี ไอ หรือว่างานเทคนิคพิเศษด้านภาพของ The Flash นั้นน่ะ ไม่ดีนะคะ แต่ผู้อำนวยการสร้าง แอนดี้ มุชิเอติ ก็ออกมาอธิบายค่ะว่าเอฟเฟกต์ในฉาก Speedy Force นะคะ ที่ผู้ชมและก็นักวิจารณ์ตำหนิว่างานกราฟิกที่ดูผิดที่ผิดทางไม่เนียบเท่าที่ควรนะคะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นความตั้งใจของเขาค่ะ ที่ต้องการให้ภาพออกมาดูแปลกแหวกแนวแบบนั้นเขาว่าอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคำแก้ตัวของมุชิเอติเนี่ยก็ถูกหักล้างค่ะ จากแซค มอร์แกนนะคะ ทีมงาน Special Effect อีกคนนะคะเขาออกมาแฉเลยค่ะว่าเป็นเพราะ Warner Brothers นั่นแหละนะคะที่กำหนดเส้นตายส่งงานชนิดที่เรียกว่าเสียสติหรือบ้าคลั่งเลยนะคะ นั่นทำผลให้งานเอฟเฟกต์ออกมาดูห่วยแบบนั้นเองค่ะ แล้วก็สอง คนสุดท้ายนะคะที่โดนร่างแหไปด้วยนะคะที่ถูกตำหนิไปด้วยในเรื่องนี้ก็คือเจมส์กันนะคะ และก็พีเตอร์ซาฟานค่ะ ผู้บริหารคนใหม่ของสตูดิโอ ดี ซี นะคะ ที่เขาเนี่ยเข้ารับช่วงตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แต่ทั้งคู่เองก็แสดงเจตนาชัดเจนมาตลอดค่ะ ว่าไม่อยากจะรับนักแสดงในยุคของแซ็ก สไนเดอร์นะคะ ซึ่งหมายรวมถึงเฮนรี่คาวิลและก็การกาดอตค่ะ ในขณะที่พวกเขากลับมองเชิงบวกนะคะ ในตัวของ Ezra Miller ค่ะ ที่อาจจะสานต่อบทบาท The Flash นะคะ ในจักรวาลใหม่ของเขาได้ และก็ยังมีบทภาพยนตร์ต่อด้วยนะคะ ที่เขียนรอไว้แล้วค่ะ แต่ดูจากสภาพร่อแร่ของ The Flash ในขณะนี้แล้วเนี่ย โอกาสที่จะมีภาคต่อคงน้อยมากๆค่ะ สำหรับแอดมินแล้วนะคะ มองว่า The Flash ค่ะ ไม่ใช่หนังฮีโร่ที่แย่นะคะ แต่ก็คงไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากค่ะ ว่ามันคือแหล่งรวมความแปลกใหม่ หรือว่าการรีเซ็ตจักรวาลอันไร้ที่ตินะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ แอดมินว่ามันคือหนังที่น่าจะเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและก็จุดจบของตัวละครแบร์รี่ แอลเลนนะคะ ซึ่งรับบทโดย Ezra Miller ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายจักรวาล Snyderverse นะคะ ของ Zack Snyder ค่ะ ก็ถือว่าน่าจดจำอยู่ค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยความจริงใจนะคะ ในการเฉลิมฉลองความสำเร็จของเหล่าฮีโร่ค่าย ดี ซี ตลอดหลายปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
Everything.